เอาขอเสียงหน่อยเพื่อนนี่คืออะไร
อ๋อร่มร่อนครับร่มร่อนครับสองที่นั่งสองที่นั่ง
การทำ อ่าอ่าใช้ยังไงโดดอะไรยังไง
ก็นี่เดี๋ยวมีนักบินคนแล้วมีผู้โดยสารไปคนหนึ่ง
ผู้โดยสารอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ครับครับผู้โดยสารนั่ง
เออโดดโดดจากผาอะไรเพื่อนนี่ผาเรียกผาอะไร
พี่ถ่ายหนูหน่อยดิ
ผาตากเสื้อ
เรียกผาอะไรตรงนี้ผาตากเสื้อเนาะ
ครับผม
เออการใช้บริการตัวนี้เราต้องเรียกใครมาหรือต้องใช้บริการเสียค่าใช้จ่ายอะไรยังไงครับ
เรียกเมียมาเรียกเมียมา
เอาเรียกเมียเป็นคนจ่ายตังค์ใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่แล้วเผื่อคนอื่นเขาจะมาใช้บริการถ้ามีอะไรติดต่อใครเพื่อน
อ๋อเนี่ยก็ติดต่อในพื้นที่เลยเจ้าของสนามเขาเลยครับที่ที่
ตอนนี้ยังยังไม่เปิดค่ะยังไม่เปิด
อ๋อค่าใช้บริการแพงไหมครับ
นี่ก็จะ อ๋อไม่ไม่ไม่มีไม่มีการบินแบบว่าพาณิชย์ครับ
หรอ
มีแต่บินแบบว่าเพื่อเกมกีฬาสันทนาการอะไรแบบนี้ถ้าใครจะฝึก
เออนึกว่าใช้เป็นพาณิชย์ เผื่อมีคนสนใจไงเห็นแล้วมันโอ้เขาเรียกอะไรวะ Amazing Amazing
มาบินมาบินได้ครับ ครับครับมามาเรียนได้มาเรียนได้มาเรียนได้
อ๋อเมซิ Amazing สังคม
อ๋อ
มาเรียนได้มาเรียน
อ๋อเรียนได้นะ
มานัดร้อยรูได้
เหรอ
มานัดร้อยโล
เออรู้อะไรจ๊ะรู้อะไรรู้อะไรร้อยรู้อะไร
ไอ้รถเครื่องมันอยู่ไหนเนาะ
สุดยอดสุดยอด
จะถ่ายรูปจะถ่ายรูป
ไม่มีเลยเหรอใช่ครับร่อนตามลม ไปเลยนะใช่ครับ
พี่หินบอกให้สองพันวันนี้
เหรอ
อันนี้ใครสมทบบ้างพี่หินให้สองพันแล้ว
มันต้อง วิ่งเต็มที่เลยป่ะ
ถามดูมีบ่เงินน่ะนะ อันอันพอก
เมียใจให้เมียคนใจ สองพันเมียใจ
บ่บ่ขนุบ่เอาขนุบ่เอาพี่ตัวแรกให้หนึ่งหมื่นพี่ตัวแรกให้หมื่นหนึ่งพี่หินให้สองพัน เอาสองเท่าใช่ไหม
ไปนะ วันนี้ก็บังคับไป
หมื่นสอง หมื่นสองโดนล้มค่ะ อะไรจะโดนล้มค่ะ ว้าวว้าวว้าว
ระวังระวังระวัง ลมวืบมาอันตรายกันนะเนี่ย
ตัวยังล็อกล็อกหลุดยัง
ขอให้กำลังใจอีกทีที่เพื่อนให้กำลังใจแฟนหน่อย เออวิดีโอวิดีโอสู้สู้สู้คุณนายสู้
เนี่ยมาให้กำลังใจ เกือบเกือบหงายเฮ่อเลยตอนนี้เราไปคะอาจารย์ขาที่รักขาถอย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 พอได้กำลังใจอะไรแบบนี้ไป ให้หนูวิ่งตรงไปเลยเหรอ
วิ่งเนี่ยดูว่าวิ่งตรงข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยแต่นี่ใจกล้าจริงๆเนาะ แล้วทำไมหลัง
ตุ๊กตาตุ๊กตาคิวต่อไปเธอเร็ว เหรอ
ลมไม่พอลมไม่พอลมไม่พอต้องเติมลม
จับไว้ อืม
อันนี้น้ำไม่เดาอยู่
เออน้ำมาข้างล่าง
ต้องไป
เชื่อ
สวยมากเลยตรงนั้นอยู่ว้ายใจเย็น
เออ
มันสวยมากเลยตอนไปอยู่ เอาไว้ ถ้าเราจะโดดไปนู่น
อันนี้ไม่มีเครื่องอ่ะ
ถ้าเราจะโดดไปนู่นโอ้โหตายเลยเลย โคตรใหญ่
เออ
ว้า
ไป
สุดยอด หันมาหน่อย เอาเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูดิดูชี้ดิขอเสียงหน่อยวิดีโอ ใครใครขึ้นไปเพื่อนใครขึ้นไปเพื่อนเราเปล่าเพื่อนเราเองใช่ไหม
สุดยอด
โอเค โอเคโอเคโอเค ว้าว
ไปแล้วไปกลับมาแล้ว
ว้าวไปแล้วเหรอ
ไปแล้วผัวมาดิ
เอออันนี้
เอาเป็นไงส่งเมียไปแล้วเป็นไงเพื่อน
เป็นการฝึก
ตรงกับแผนไหมตรงกับแผนไหมตรงกับแผนไหม
ทดสอบทดสอบทดสอบจิตใจเมีย
โอ้
สามีเนี่ยมันทดสอบมานานแล้ว
โอ้ช่างกล้าเนาะช่างกล้าเนาะ
ประกันชั้นหนึ่งไม่ต้องกลัว
เหรอ วางวางไว้กี่ล้านเลยเพื่อน
สั่งมันสั่งมันนัดไปแล้วอ่ะ
กี่ล้านกี่ล้าน
ที่มอมอ
เหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนล่ะไหนล่ะอยู่ไหน กลับอ้อมมายัง
ลงมาได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหม
เออกลับมาแล้ว
ลงนี่ลงนี่ลงโน่นลงโน่นไม่ลงนี่ไม่ขึ้นมาลงมันไม่ลงลงลงไม่ขึ้นไม่ได้ไป ลงโน่นลงโน่นที่ ไม่ไม่ไม่ที่เดิมหรอก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ลงมาที่เดิมได้ไหมโอ้มามาได้
ขึ้นได้ดึงขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นได้
เขาดึงเขาปัดแต่งเขาได้
เออมันไปได้มันไปลงลาวมันไปได้หมดเลยเนี่ยขึ้นแล้วน่ะขึ้นแล้วน่ะ
บาลอนบาลอน แม้พอพอพอดินนี่เราก็ต้องลงมาเข้าไปได้สบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ลมมันให้ลมเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอให้เขาดู บอกป้าแต๋วเราไปแล้ว
เฮ้ยมึงระวังโชค
เออใครบอกสองพันน่ะได้ค่าเหล้าแล้ว เฮ้ยพงสากพงสากเลยนะเขียนบ่น่ะเมียเขาถามค่าเราเข้าแล้วน่ะ
แข่งแข่งวันไหนเนี่ย
ลงโน่นลงโน่น ลงโน่นลงโน่นลงโน่นไปเราไปงั้น เออลงท่าตายไม่
เนี่ยลงนี่เนี่ย
เขาเต็มอยู่แล้วมันต้องมีต้องมีคนมาบุก
เห็นรถคู่แถวอะเพศเขาขาไปที่ จะลงแล้วว่าแกจะลงแล้ว ไม่ดูจะว่าแกจะกลับมาที่เก่าไหม
ลงลงแล้วมันจะ ดึงขึ้นไม่ได้ลงหรอก
ไปร่อนไปร่อนไปร่อน
เออ เพราะว่ารถไปรับไม่ได้
อย่าลงว่า
ไม่ลงไม่ลงรถติดไง
แกบอกว่ามันอยู่ที่ลม
เออ
ที่ลมว่าลมจะมาไหม ถ้าลมมา
เออถ้าลงลง
จะลงน้ำเปล่าวะ
ไอ้นั่นมันมืออาชีพ กลัวหรอก ไปใครขับรถ
เฮ้ยจะลงน้ำเปล่าวะ
แกกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิม
เนี่ยมัน
พอวะ แกลงนะอ้วนแกลงนั่นน่ะนั่นมันมืออาชีพปะวะ มันสองวันเลยนัดมันมืออาชีพไม่ต้องไปไม่ต้องไปห่วงเลย
เฮ้ยลงน้ำว่ะ เฮ้ยอย่าลงน้ำเปล่าวะ
ก็เราไง ตายนี่ ไม่เดี๋ยวมันจะดึงมามาลงฝั่งเนี่ยใช่ใช่ มันลงใครจะไปรับอ่ะ เออฮะ รับเหรอ รับรับ เดี๋ยวมันกลับมา กลับมาได้ โอ้ครั้งแรกเลยนะ
รอบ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 เดี๋ยวรอบไปแล้ว
ขอไปด้วยไปด้วยช่างกล้องไปด้วย
ลงไปต่ำแล้วยังขึ้นมาได้อีกเนาะ